ครับท่านผู้ชมครับในวันที่สิบเจ็ดเมษายนครับก็คุย ครับมีสามขูนะครับนี่คือหนึ่งในสามขูที่เราจะเยี่ยมขอกนะครับ ชื่อว่าโนดลังข้าวเทพบุตรสามชายหรือไอ้สิงโตก้องนายแกงดุงโพนครศรีธรรมราชหนึ่งล้านสองหมื่นบาทนะครับชนกับโนรามรุ่งเรืองทรัพย์หรือไอ้ช้างนะครับอันนี้เราแล่สิงโตปะทะช้างนะครับ แล่ได้ครับเล็กไว้ถ้ารุนเบแล้วกับเลี้ยงวัวเดี๋ยวนี้ครับ นี่หน้าตาน่ารักวัวครับ วัยรุ่นก็อยู่หน้าตาน่ารักกันทั้งปีนะครับ ครับก็ดีว่าไปเที่ยวหนัง วัวป้านครับไอ้เจ้าบ้านแจงนะครับเราอย่าเลี้ยงวัวชนว่านะครับตัวเป็นเส้นแรกลานลานโดยเฉพาะคนนี้ชนถึงลานทองหมื่นบาทนะครับกับโนนามลุงเรืองทรัพย์ คว้าชนะรับรางวัลตู้เย็นถ้วยเกียรติยศเสื้อสามารถจากกำนันนองปันแต่นะครับก็ขอบคุณกำนันนองปันแต่ที่มอบรางวัลมาให้นะครับ กับนายนครพรหมเพชรนายธนามแจ้งว่าจะเปรียบวัวในวันที่หกนะครับวันที่หก ต่อเช้านะครับรายการนี้เราทำวันที่ห้าครับแต่ว่าแล่ได้ตลอดจนถึงวัวชนนะครับแต่แจ้งให้ทราบว่าวันที่หกกับวันที่สิบสามนะตอนนะ วันที่หกกับวันที่สิบสามกับวันที่หกกับวันที่สิบสามเปรียบวัวกับเปรียบสองครั้งนะครับวันที่หกกับวันที่สิบสามท่านน้ำตรงโปเปรียบวัว ครับทีนี้ข้าวเหลืองข้าวเราเสียทีนะครับนี่คือไอ้สิงโตหรือว่าโนดลังข้าวเทพบุตรสามชายนะครับเราอยู่กับทีมเบาๆนุ่มๆกันต่างเพครับนุ่มโสด ครับโนดลังข้าว เทพบุตรสามชายเรื่อยสิงโตนี่อายุกี่ปีได้ครับนะ
แปดปีอะ
อายุแปดปีนะครับท่านผู้ชมครับชนว่านี้ว่าที
สามวัน
ว่า
วันวันปี
ว่าทีสี่นะครับว่าทีหนึ่งชนะจาก
ตุงโป้
จากสนามถุงโพชนนานไหมครับวันนั้น
ไม่นาน
ไม่นานนะครับ เราเป็นต่อเป็นรอง
เป็นรอง
เป็นรองเป็นรองก่อน แล้วก็มาเป็นต่ออะไรนะปะนั้นนะกับว่าตีสองชนะจาก
ตุงโป้
ถุงโพว่าตีสาม
ตุงโป้กัน
ถุงโพลาวครับเราชนะสนามนี้สามวัวแล้วจากสนามนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าสนามก็ว่าได้นะ <laughs> ก็ถ้าว่ามันคุ้นเคยไหมกับสนามแม่งนี้ก็คุ้นเคยเวลาสามครั้งที่ผ่านมานี่เราพักอยู่ของนี้ตลอดไหม
อยู่ของนี้ร่องของนู้นร่อง
อ๋อครับก็ถือว่าเรียกว่า เราคุ้นเคยกันตรงไหนเราก็อยากอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะถ้าว่าเราจ้องได้แต่แรกเราก็อยู่ที่เราอยู่ประจำไปนะครับนะกับท่านผู้ชมครับนี่คือโนดลังข้าวที่ประวุฒิสามใจเรื่อยซิ่งโตนะครับเป็นว่าตุงโพลูกทีว่านั้นนะครับก็สาบสายพันธุ์จากตัวไหนสักนิดนะครับได้ไหมครับเปิดไว้ได้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับโอเคครับไม่รู้ก็คือไม่รู้นะครับก็อายุว่า แปดปีครับท่ามเร็วมาเดี๋ยวครับขอบคุณมากๆครับ ครับเมื่อเดียวครับเมื่อเดียวเราไปเยี่ยมไอ้สิงโตนะครับโนดลังข้าวเทพบุตรสามชายเดี๋ยวนี้เรามาเยี่ยมไอ้ช้างนะครับโนดามลุงเรื่องทรัพย์ ครับก็เป็นกูเอกพิเศษครับเป็นกูเอกพิเศษในวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับ ชนหนึ่งล้านสองหมื่นบาทกับไอ้สิงโตถึงเราไปเยี่ยมมาแล้ว นี่คือไอ้ช้างนะครับโนน้ำลุงเรื่องทับข้องหนองอามกายโค สับ แผ่นดินสงขลาครับเราเลี้ยงอยู่สงขลาไหมหรือว่าเลี้ยงที่ไหนครับ
ตีหัดใหญ่ครับ
เลี้ยงที่หาดใหญ่ก็คือสงขลาเลยครับนะว่าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือกูเอกนะครับ อายุว่ากี่ปีได้ครับนะ
อายุหกปีครับ
อายุว่าหกปีนะครับอายุว่าหกปีจนวันนี้ว่าที่
วัดที่สองครับ
ว่าที่ซองนะครับว่าเด็กเราชนะจาก
เอ่อก้อยโค้ง
คลองอ้อยโค้งนะครับชนนั้นไหมครับวันนั้น
จุดสิบนาทีเลย
สิบนาทีเราเป็นต่อเป็นรองกับนะ
เป็นต่อครับ
เป็นต่อกับนะครับก็หลังจากนั้นก็เราเป็นรองมังไม้หรือว่าพลัดต่อพลัดรองหรือว่าเป็นต่อรถ
ไม่ ต่อตลอด
เป็นต่อตลอดนะครับแถวนี้มาครั้งแรกสำหรับที่นี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่คือไอ้ช้างหรือว่าโนนามลุงเรื่องทรัพย์นะครับ
ครับครับ
มาสนามทุ่งโพเป็นครั้งแรก
ครั้งแรก
ครับเดินทางนะครับก็ถือว่า มาถึงอะไรชนกูเอกเลยครับชนหนึ่งล้านทองหมื่นบาทนะครับ รับรางวัลตู้เย็นถ้วยเกียรติยศเรือสามาจากกำนันนองปันแต่นะครับ ขับย้ำกันอีกครั้งนะครับวันที่หกกับวันที่สิบสามสนามทุ่งโพสเตเดียมจะทำการเปรียบวัวนะครับชนสิบหกสิบเจ็ดสำหรับคู่นี้เป็นคู่เอกวันที่สิบเจ็ดนะครับขอบคุณที่มานมากๆที่อนุญาตให้เข้ามาเยี่ยมครับ